และตอนนี้น้องหนิงก็อยู่ที่ร้าน Nox Cafe ย่านพระราม 9ไปชมความงามของธรรมชาติกลางกรุงกันบ้างนะคะ
แบรนด์ของเราอะค่ะ มันดีกว่าผลิตภัณฑ์เคมีที่เราใช้อยู่ด้วยซ้ำ
Oh yeah.
สวัสดีค่ะ หนิงปัทมาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหน รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ และเรียนรู้วัฒนธรรมผ่านวิถีชีวิตท้องถิ่นทั่วประเทศไทยยังไงล่ะคะ และตอนนี้น้องหนิงก็อยู่ที่ร้าน Nox Cafe นะคะ ย่านพระราม 9 เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ใจกลางเมืองเลย แต่ขอบอกว่าสงบมากๆนะคะสำหรับใครที่กำลังหาที่ทำงานหรือนั่งชิลนะคะน้องหนิงแนะนำที่นี่เลย และเมนูด้านในนะคะเขาบอกว่ามีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย วันนี้เราจะไปชิมพร้อมๆกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ใครจะไปเชื่อล่ะคะว่าใจกลางเมืองที่แสนจะวุ่นวายและรถติดหนัก ยังจะมีร้านกาแฟสไตล์เมโทรที่สุดแสนจะสงบร้านนี้เลยค่ะ Nox Cafe ทางร้านจะเน้นไปทางเครื่องดื่มและขนมทำให้เราสามารถนั่งชิลๆไปได้ทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกเบื่อเลยค่ะ จึงไม่แปลกเลยนะคะ ที่จะเห็นผู้คนมานั่งทำการบ้านทำงาน หรือพบปะพูดคุยกัน ทางร้านจะมี 2 ชั้นนะคะ ซึ่งบรรยากาศในร้านเนี่ยเต็มไปด้วยความเป็นกันเองมากๆค่ะ และ slow life จริงๆ ค่ะ งั้นน้องหนิงขอตัวไปใช้เวลา slow life เป็นของตัวเองก่อนนะคะ
Slow life มาก ๆ เลยนะคะ ลืมไปเลยนะคะว่าที่เนี่ยนี่คือใจกลางกรุง และสำหรับใครที่อยากจะมาใช้ชีวิตแบบ slow life หรือว่านั่งชิลนั่งทำงานแบบน้องหนิงนะคะ ก็สามารถมาได้ที่ร้าน Nox Cafe ได้เลยนะคะ การเดินทางก็สะดวกมาก ๆ เลยนะคะ สามารถนั่งรถไฟฟ้า MRT มาลงที่สถานีพระราม 9 นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ในย่านพระรามเก้านะคะ ไม่ได้มีแค่คาเฟ่ชิคๆนะคะ น้องหนิงจะพาทุกท่านไปตลาดนัดธรรมชาติกันค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ตลาดนัดธรรมชาติ น้องหนิงจะพาทุกท่านไปชมความงามของธรรมชาติกลางกรุงกันบ้างนะคะ น้องหนิงขออาสาพาไป แต่พาไปในแบบ New Normal นะคะ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตลาดนัดธรรมชาติ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่านี่คือใจกลางเมืองจริง ๆ และที่น้องหนิงมาวันนี้เพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ อยากรู้ว่าคืออะไรไปชมมาพร้อมกันเลยจ้า และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าบูธ The A Put นะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเจ้าตัวสินค้าเนี่ยน้องหนิงขออนุญาตแนะนำวิทยากรสาวสวยก่อนนะคะ สวัสดีพี่แอนอริยาพรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำแล้วก็เล่าประวัติความเป็นไปเป็นมาของแบรนด์ The A Put ให้น้องหนิงฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็แบรนด์ของเราอะค่ะเริ่มจากการ อยากจะพึ่งตัวเอง
ค่ะ
ก็คือ ตอนที่ไปอบรมกสิกรรมธรรมชาติเราอยากรู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงอะ สามารถใช้กับชีวิตของคนเมือง
จริง ๆได้หรือเปล่า
ใช่เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าเราจะใช้เศรษฐกิจพอเพียงกับชีวิตเราได้ยังไง
ค่ะ
เราก็เลยเลือกแบบพอใช้ก็คือทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อใช้เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และถ้ามันโอเคมันก็สามารถที่จะต่อยอดไปเป็นขายได้
ไปได้เรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้สึกว่ามันโอเคนะแล้วมันก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตัวแรกเลยที่คิดมาเองเลยค่ะ คือเจ้าตัวไหนคะ
อืม ตอนแรกๆก็เริ่มจากพวกที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันเลยก็คืออาบน้ำล้างจาน
ค่ะ ค่ะ
ซักผ้าพวกเนี้ยค่ะพอเวลาเรามาเริ่มทำเนี่ยเราก็ไปเรียนแล้วไปหาความรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การทำพวกนี้มันต้องทำยังไงมันดีกว่าผลิตภัณฑ์เคมีที่เราใช้อยู่ด้วยซ้ำ
เพราะว่านี่คือสมุนไพร 100%
ใช่สมุนไพรอะมันสามารถที่จะตอบโจทย์กับปัญหาที่เราเจอกันอยู่ในชีวิตประจำวันได้ครอบคลุม
ค่ะ ค่ะ
กับสิ่งที่เราต้องใช้อยู่อย่างเราก็จะตั้งปณิธานว่า ฉันต้องทำให้ได้คือลิปสำหรับที่จะบำรุงริมฝีปากเพราะเราเป็นคนปากแห้ง
ค่ะ
มากๆเราไม่อยู่ไม่ได้
เมื่อกี้แอบเห็นอยู่
ค่ะเราอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่ทาลิปอย่างเงี้ย
ลิปบาล์ม ค่ะ ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเราต้องแก้ปัญหาให้ได้ก็จะเน้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำหรับจะแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันตั้งแต่หน้าจรดเท้าเลย
ค่ะ ค่ะ
และสมัยนี้มันเป็นแบบยุคสมัยใหม่
ค่ะ
ที่เราลำบากในเรื่องของการใช้ชีวิตการฆ่าเชื้อโรคอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรามีความรู้อยู่เราก็เลย มาทำเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อโรค
ค่ะ
แล้วก็สอน ที่ในเพจเราก็รู้สึกว่า เราก็พึงพอใจเรายั่งยืนด้วยตัวเราเองพึ่งพาตัวเองได้ในหลายๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พูดถึงสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะมันเป็นสิ่งจำเป็นณปัจจุบันนี้มากๆเลยขออนุญาต่เจาะลึกนิดนึงแล้วกันนะคะเจ้าตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช ได้เลยค่ะ ค่ะ
กลิ่นไหนที่นิยมที่สุดคะ
กลิ่นที่นิยมที่สุดก็จะเป็นยูคาลิปตัสค่ะนี่ค่ะลองได้
โอเค
มันลองให้
ขออนุญาตลองเลยค่ะ
แล้วมันก็ง่ายอะค่ะอย่างเวลาเราใช้อย่างเงี้ยเราถูเราล้างมือได้เลย
ค่ะ
แล้วมือไม่แห้ง
โดยที่ไม่ต้องล้างน้ำเปล่าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็หนึ่งคือแอลกอฮอล์เนี่ยมันฆ่าเชื้อโรคอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เวลาเราใช้อะมันแสบจมูกเพราะว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
กลิ่นแอลกอฮอล์มันจะแรง
มันแรงค่ะ
รู้สึกว่าเออมันก็ขอจรรโลงใจหน่อยหนึ่งกลิ่นหอมเนี่ยมันก็จะช่วยด้วยมันก็เป็นอโรมาก็คือทำให้เราสดชื่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หายใจโล่งอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดีขึ้นอืม
ค่ะ ค่ะด้วยตัวเองนี่เป็นคนชอบกินยูคาลิปตัสอยู่แล้วเอาจริงๆวันนี้ต้องมีสอยกลับบ้านนะคะ
อืม <chuckles> อืม <chuckles> ทานได้
ตั้งแต่
อ๋อ
คิดค้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะมีสินค้าทั้งหมดแล้วกี่ตัวคะพี่แอน
อืม
นับไม่ได้
ไม่ได้นับเลย
เยอะมาก
เออไม่ได้นับเลยก็จะหลายๆอย่างเราก็คิดถึงใจเขาใจเราเราก็ต้องอยากมีตัวเลือกอย่างสบู่อาบน้ำก็จะมีหลายกลิ่นเลย
ค่ะ ถูกต้องถูกต้องค่ะถูกต้อง มีหลายกลิ่นค่ะค่ะ
หรือว่าอย่างสเปรย์แอลกอฮอล์ที่เอาไว้ฆ่าเชื้อก็จะมีแบบทั้ง ยูคาลิปตัสเปปเปอร์มินต์ลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่ความชอบเลยรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ อื ม
มันต้องมีความสนุกในการใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมค่ะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จทุกตัวไหมคะ
มันก็จะ ค่อยๆไป คือทุกคนก็จะบอกว่ามันดี
ค่ะ
มันโอเค
ค่ะ ก็จะเป็นการบอกปากต่อปาก
ชอบอืม ใช่ค่ะ อย่างตัวล่าสุดก็คือน้ำมันนวดอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็มีความสุขใจในการที่เราจะส่งมอบของที่เรารู้สึกว่ามันเป็นของปลอดภัยให้กับลูกค้าค่ะ
ปกติแล้วพี่แอนจะตั้งบูธวันไหนบ้างคะ
ถ้าที่ตลาดนัดธรรมชาติอะค่ะ ก็จะทุกเสาร์อาทิตย์มีทุกสัปดาห์เลยค่ะอืม
ค่ะ ค่ะหลังจากเกิดโควิด
อืม
-19 มีผลกระทบหน้าร้านยังไงบ้างคะ
อืม ก็มีค่ะเพราะว่างานอิเวนต์ที่เราแบบกับทางกระทรวงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะ
หยุดยุติค่ะค่ะ
ขายไม่ได้ ใช่ค่ะแล้วก็ทำให้ที่ขายน้อยลงค่ะแต่ก็จะดีตรงที่ว่าเรามีฐานลูกค้าลูกค้าเขาก็จะมาสั่งในออนไลน์มันก็จะทำให้เรายังพยุงตัวเองไปได้
ค่ะ ค่ะคราวนี้เรามาพูดถึงการเข้าสู่โครงการชุมชนยิ้มได้ค่ะพี่แอนพี่แอนเข้าไปสู่ในโครงการชุมชนยิ้มได้ได้ยังไงคะ
อืม ค่ะ คือเราฟังวิทยุอะค่ะแล้วเราก็ได้ยินสปอตเกี่ยวกับชุมชนยิ้มได้เรารู้สึกว่าเออเขามี
ค่ะ
เหมือนแบบให้เราสามารถไปลงขายได้
ค่ะค่ะ
แล้วก็อ่านดูแล้วอะ ก็เป็นเพื่อสังคมรู้สึกว่าเออชอบจังเลยแล้วก็เลยสมัครเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วทางนั้นเขาก็ให้เราไปลงขายด้วยแล้วก็โอเคค่ะ
ค่ะ ก็เลยได้เข้าสู่โครงการชุมชน
ก็รู้สึกดี ใช่ อืม
ยิ้มได้ค่ะ
อืม
พูดกันมาพอสมควรแล้วอยากจะรบกวนพี่แอนนะคะพาชมหน่อยว่าแต่ละตัวเนี่ยอะไรยังไงบ้าง
อืม ได้ค่ะ
ค่ะ
มาดูตัวแรกเลยค่ะ อันเนี้ย คือตัวที่บอกว่า
นี่ไงแอบเห็นค่ะ
ต้องมี ต้องทำให้ได้ก็คือเป็นลิปบาล์มที่เราสกัดจากเปลือกกล้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้เป็นสีผึ้งแท้ค่ะ
ค่ะ
เนี้ยอยากแนะนำอยากจะบอกเกี่ยวกับแบบคนที่เป็นสิว
ค่ะ
ก็เป็นสมุนไพรแต้มสิวค่ะอันนี้มันง่ายกว่ากันเยอะเลยแล้วมันก็ดีค่ะพวกเปลือกมังคุดฟ้าทะลายโจรขมิ้นชัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีบัวบกทองพันชั่งมีสมุนไพรเป็น10ตัวเลยพอเราทาไปเสร็จที่เราเจ็บๆอักเสบสิวอยู่อะ
อืม มันยุบ
มันเย็นๆแล้วมันก็หายเจ็บแล้วก็อย่างอันนี้ที่บ้านปลูกเองค่ะแฟนน่ะเขาเป็นคนที่เป็นเหมือนเขาบอกน้ำเหลืองไม่ดีอย่างเงี้ย
อัดงี้เลยค่ะนี่เลยค่ะค่ะเพิ่งโดนกัดมาเมื่อเช้าเลยค่ะ
อา มานี่ๆอันนี้ เนี่ย เนี่ยค่ะ
จริง คนเป็นน้ำเหลืองไม่ดีนี่คือจะเป็นตุ่มง่ายมาก
คือว่า ใช
แล้วก็เป็นรอย
่
โอ้โหหายาก
ค่ะนี่ค่ะลองทาดูได้เลยทีเนี้ยพอเรามาทำอะค่ะเราก็เลย
จริง
ปลูกเป็นน้ำมันทาแก้พิษแมลงเราใช้ใบเสลดพังพอนตัวผู้กับใบเสลดพังพอนตัวเมีย
อา
เวลาเราทาค่ะทาไปแป๊บหนึ่งมันจะเย็นๆแล้วมันจะหายคัน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะไม่บวม
ทาแล้วฉันจะไม่บวม
อืม
แต่ฉันไม่บวม
ใช่แล้วก็ไม่เป็นรอยแผลเป็นค่ะแล้วก็ตัวนี้มันทำให้เรารู้เลยนะว่า เฮ้ยที่เราบอกว่าไม่หายไม่หายอะแต่สมุนไพรเอาอยู่
ค่ะ
คนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นเท้าที่มีปัญหาอยู่มันหายเลย
มันเฉพาะจุดไง
ใช่เพราะว่าอย่างถ้าเราฟังชื่อสมุนไพรอย่างเงี้ยก็จะแบบเออมันบ้านๆมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ข่า
ค่ะ
ขิง
ค่ะ
พริกไทยดำ
อืม
มะกรูดขมิ้นชันชุมเห็ดเทศอย่างเงี้ยมันก็ธรรมดาบ้านๆแต่มันก็คือสมุนไพรในขวดนี้
ค่ะ ค่ะ ดับได้ ค่ะ
ที่สามารถที่จะลดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นเท้าได้
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายให้อีกตัวหนึ่ง
ได้ค่ะค่ะ
คือตัวนี้ เป็น ยาดม
ค่ะ
มันจะแบบ หอมมี
ค่ะ
คือเวลาเราอะ ในชีวิตหนึ่งเราต้องขอสักหน่อยหนึ่งอะใช่ไหม
ค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะ
<chuckles> อ้าวมาแล้ว
สอยมาแล้วค่ะ
ค่ะเนี่ยคือแบบประมาณว่ามันสดชื่น
อันนี้คือ หอมจริงๆ
อืม <chuckles> แล้วมันโล่งแล้วมันหายเหนื่อยอืม
ดีค่ะ อันนี้คือดีเลยจริง
ค่ะก็จะเป็นเนี่ยน้ำมันหอมระเหยส้มเอามาทำแต่ของเราอะมันแตกต่าง
ๆค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นหลายเดือนเลยนะกลิ่นก็ยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าสมุนไพรล้วน
ค่ะ ไม่เชื่อเลยต้องติดไปลอง
อืม <chuckles> ค่ะ
พาชมสินค้ามาเยอะแยะขนาดนี้ค่ะพี่แอน
อืม
ถ้าท่านผู้ชมสนใจสินค้าตัวไหนสามารถสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะพี่แอน
ก็สั่งซื้อใน LINE หรือเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ใช้ LINE กับเฟซบุ๊กตัวเดียวกันก็คือ The Apuds THE แล้วก็
ค่ะ
APUDS แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางค่ะก็คือ www.chumchonyimdai.com
ในยุคโควิดแบบนี้นะคะ ที่ทุกคนจะต้องรักษาระยะห่างทางสังคม การใช้ชีวิตแบบ New Normal นะคะ เราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ เราต้องพกยาดม เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ชอบส่วนตัว เราจะต้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ที่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตไปแล้วก็ว่าได้นะคะ เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านด้วยความเป็นห่วงจากน้องหนิงค่ะ และในวันนี้นะคะน้องหนิงต้องขอขอบคุณพี่แอนมากๆนะคะ ที่มอบความรู้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ทดลองสิ่งต่างๆสำหรับใครที่สนใจสินค้าของพี่แอนนะคะ สามารถเข้าไปเลือกช็อปกันได้สบายๆในสไตล์ New Normal นะคะ ที่ www.chumchonyimdai.com นะคะ นอกจากจะมีสินค้ารักโลกแบบนี้แล้วนะคะ ยังมีสินค้าพรีเมียมอื่นๆให้เลือกช็อปอีกมากมายด้วยนะคะ และ EP หน้าสวยไปไหนจะพาไปที่ไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะรับรองว่าเด็ดขึ้นเรื่อยๆสำหรับวันนี้น้องหนิงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย โทษนะพ่อ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากดูคลิปจบแล้ว ทั้งคาเฟ่สุดอาร์ตและผลิตภัณฑ์จาก The A Put นะคะ และวันนี้สวยใจดีก็มีแจกอีกแล้วนะคะ ที่น้องหนิงจะมาแจกวันนี้ก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ขออนุญาตเลือกกลิ่นเป็นที่น้องหนิงชอบที่สุดนั่นก็คือกลิ่นยูคาลิปตัสนะคะ วันนี้นำมาแจกให้ถึง 3 รางวัลนะคะสำหรับ 3 ท่านแรกที่ตอบถูกคำถามในวันนี้มีอยู่ว่า ตลาดที่น้องหนิงมาในวันนี้ ชื่อว่าตลาดอะไร ใครตอบถูกก่อน 3 ท่านแรกนะคะ รับไปเลยค่ะสเปรย์แอลกอฮอล์ยูคาลิปตัสตัวนี้ค่ะ รีบตอบกันเข้ามาเยอะๆนะ